ฮะเรา มาประกอบรถอีกสักคันหนึ่งครับวันนี้นะ พอดีได้เฟรม Bridgestone Roadman มานะครับ เป็นไซส์ห้าสิบสี่นะครับอ่าไซส์ห้าสิบสี่แต่ตะเกียบหน้าเขากว้างเก้าสิบห้าหลังหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโอ้โหอันนี้ที่บ้านมีเจ็ดร้อยสี่นะฮะร้อย ร้อยสามสิบยัดไม่ลง <laughs> ยัดไม่ลงเอางานงอกเลยทีนี้หาทำไมฮะหาล้อสิหาให้ควักสิ ก็ไปได้ล้อเดิมเข้ามาอีกนั่นแหละนะครับก็เป็น ล้อ ยี่สิบเจ็ดนะครับ ดุมเป็นของแซนซินนะฮะวงล้อจะเป็นอารยา ยี่สิบเจ็ด หนึ่งทับสี่นะครับเป็นหน้ากว้างพอสมควรแหละนะฮะ อันนี้คือนี่ยี่ห้อเขานี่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 ว่าอวดหน่อยอวดหน่อยนะอันนี้ อารยา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะตามนี้เลยนะครับนะฮะ ถือว่าใช้ได้นะนะฮะแต่ว่าโอ้โห ดุมนี่หมุนไม่ไปเลย <laughs> นะติดขัดไปหมดเดี๋ยวเราต้อง ทำความสะอาดก่อนนะฮะต้องทำความสะอาดดุม และที่สำคัญ ล้อคดด้วยเดี๋ยวจะต้องส่งให้ ร้านขาประจำ เขาทำการดัดแล้วก็ตั้งวงล้อใหม่นะครับ ตีนผีในครั้งนี้ก็คงจะเป็น Exact Motion นะครับนะฮะก็ถือว่าใช้ได้แหละอืมนะฮะ ตามงบตามงบตามงบ <laughs> แค่นี้ก็บานปลายแล้วฉัน <laughs> นะครับ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ก็จะเห็นว่าล้อได้ทำการปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะ ไปตั้งอะไรมาเรียบร้อยก็ใส่สิรออะไร <laughs> นะฮะโอ้ หมดไปหลายเรียกว่าอืมแบงค์ม่วงฉันน่ะเออแบงค์ม่วงปิวเลยนะฮะทั้งดัดทั้งดึงอะไรของเขาเนี่ยฮะแบงค์แบงค์ม่วงปิวเลยงานนี้นะฮะนอกจากซื้อล้อแล้วโดนแบงค์ม่วงอีกค่าอะไรฮะค่าตั้งก็ทำเองไม่ได้นี่ <laughs> เออไม่มีปัญญาทำก็ก็ต้องจ่ายอะไรที่ต้องจ่ายก็ต้องจ่ายนี่แหละนี่แหละนะมันเป็นต้นทุนเพิ่มขึ้นมาก็หลายตังค์อยู่อ่าแลกมือเบรกอะไรได้เลยนะราคาอย่างเงี้ยนะครับนะฮะ หน้าเสร็จก็ใส่หลังนะหน้าเสร็จก็ใส่หลังนะครับ ประกอบตีนผีครับอ่ะนี่คือขั้นตอนต่อไปนะฮะ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนี่นะตีนผีนะครับหกเหลี่ยมตัวเดียวครับหกเหลี่ยมตัวเดียวไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ใส่เบรกใส่เรียบร้อยนะครับนะฮะใส่สายเบรกเลยไม่ได้ใส่เบรกหรอกเพราะว่าเบรกอ่ะมันติดมากับเฟรมว่าอ่าก่อนใส่เนี่ย ก็รื้อเบรกออกมาสักนิดหนึ่งนะฮะมันเป็นเบรกผีเสื้ออย่างเงี้ย ใส่จระบีตรงแกนสักนิดหนึ่งแล้วประกอบกลับเข้าไปก็ได้ลื่นๆนะฮะทำทีเดียวอยู่ไปเป็นปีๆทำไปเถอะนะครับนะฮะอันนี้ก็ใส่สายเบรกให้เรียบร้อยตั้งให้เรียบร้อยก็ไม่มีขั้นตอนนี้ก็ไม่ยุ่งยากอีกเหมือนกันล่ะครับนะฮะใส่หลังเสร็จก็มาใส่ข้างหน้านะครับอ้าวเรียบร้อยเป็นอันเรียบร้อยดีถูกต้อง กะโหลกเดิมรู้สึกว่าไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะฮะกะโหลกโบราณฮะไหนหากะโหลกในตู้เย็นมาดิ <laughs> ตู้กับข้าวเรามีกะโหลกเปล่าอ่ะมีเว้ยมีเว้ยเราเลื่อนดูลื่นดีด้วยสินะอ่ะ เปลี่ยน ไอ้เนี่ยไอ้เครื่องมือเนี่ยแม่ชิ้นนี้ทำไมเมื่อไหร่ผมจะซื้อตรงนี้สักทีวะเนี่ยนะครับ ก็อาศัยโบราณที่เคยมีสมัยเด็กๆฉันก็เคาะอย่างนี้โตมาอ้าวเคาะก็เคาะวะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีเครื่องมือที่ทันสมัยกว่านี้นะฮะแล้วก็หมุนได้ง่ายกว่านี้เออนะฮะแม่ไม่รู้จักใช้ <laughs> ไม่รู้จักใช้นะฮะแม่ เล่นโบราณอย่างเดียว เวลาเคาะอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่ออกอย่าฝืนนะครับให้ตีเข้าไปใหม่ก่อนอ่านะแล้วค่อยถอยกลับมาแล้วก็ตีเข้าไปใหม่แล้วก็ถอยกลับมามันจะถอยได้มากขึ้นแล้วตีได้มาอ่าแล้วเมื่อมันหยุดเมื่อไหร่อ่ะอย่าฝืนถอยหลังกลับไปนิดนึงแล้วค่อยเอาออกใหม่ มันจะไม่ยากอะไรครับนะมันจะราบลื่นละนะไม่ใช่ตะบี้ตะบันออกเดี๋ยวเดี๋ยวได้มีปัญหาเชื่อผมเดี๋ยวได้มีปัญหานะอะไรที่มันติดขัดเนี่ย ย้อนกลับไปสักนิดนึงแล้วก็ถอยออกมาครับในการขันเกลียวอันนี้ใช้กับทุกเรื่องจะเป็นรถอะไรก็ช่างเกลียวอะไรก็ช่างอ่ะ ใช้แบบนี้ครับนะนิดๆหน่อยๆมันเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะ เปลี่ยนหัวกระโหลกสักนิดนึงอ่าเปลี่ยนกระโหลกอ่ากระโหลกจานปั่นสักนิดนึงล็อกซะให้เรียบร้อยอ่าล็อกซะให้เรียบร้อยเอาละน่าจะได้แล้วแหม่ประเคนด้วยมือแล้วพระคุณนะ <laughs> ประเคนด้วยมือเลย นะประเคนด้วยมือเลย อืม เหงื่อตกอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ยากเย็นขั้นตอนนี้ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรฮะนะยกเว้นกระโหลกที่มันผ่านการใช้งานยาวๆเนี่ยอันนี้อันตราย <laughs> นะอันนี้จานเนี่ย ก็จะใช้อ่าชิโมโน่ร้อยห้านะฮะห้าสิบกับสี่สิบสองใบฮะสองใบสองใบใช้สองใบนะครับนะฮะ เพราะว่าจานปั่นเนี่ย ในบ้านมีไม่เยอะนะอีกอันนึงอ่ะมันจะเป็นสามใบแล้วก็โอ้โหใบเล็กมากเลยนะฮะผมผมไม่อยากให้เสือหมอบมันใส่จานเล็กอะนะแต่ถ้าเป็นทัวริงอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นไอ้พวกร้อยยี่สิบหกนิ้วอะ เอออันนั้นอะใส่จานเล็กได้มันเหมือนกับมันสมเขาเขาอะเสือหมอบมันต้องจานใหญ่ให้ดูดุดันสักนิดนึงนะจริงๆอะเวลาปั่นจริงอะลงมาปั่นจานเล็ก <laughs> ลงมาปั่นจานเล็กนะหลังก็ทดหน้าก็ทดเออนะฮะแบบว่าเอาจานขู่เข้าไว้ก่อนเหมือนสมัยอะตอนเด็กๆอะโหเห็นจานนี้เฮ้ยมึงเล่นจานห้าสิบกว่าเลยเหรอวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเงี้ยดูแบบ ดุเฮ้ยอย่านะเว้ยอย่าเล่นกับฉันนะเว้ย <laughs> รถฉันแรงนะเว้ยอะไรอารมณ์นั้นแหละอารมณ์นั้นแหละใช้จริงอะโน่นจานเล็ก <laughs> จานเล็กเอาไว้ขู่ชาวบ้านเขานะดีจะขู่ดีจะขู่นะประมาณนี้แหละนะครับอ่ะขันเข้ามาใส่กระโหลกให้เรียบร้อยอ้าว อืมอืมน่าจะเสร็จแล้วล่ะอ่ะเดี๋ยวก็ได้ประกอบอย่างอื่นต่อ อ่าทีนี้ก็ ไปเอาจานปั่นมาใส่นะครับอ่าเมื่อกี้ก็ใส่แล้วล่ะตอนนี้ เมื่อกี้ใส่หยอกๆนะฮะดูว่ามันใช้ได้อะไรไหมก่อนอ่าทีนี้ สำเร็จแล้วใส่จริงแล้วอ่าคราวนี้ใส่จริงแล้วนะครับ ขันให้แน่นตรงนี้ต้องขันแน่นหน่อยนะตรงนี้ต้องขันแน่นหน่อยนะนะฮะไงเป็นไงอ่าไถเบาๆเป็นไงไม่ยอมหยุดเฮ้ยลื่นไปไหนลื่นไปไหนเกรงใจเขาบ้างเออลื่นอะไรนักหนาวะเองอ่ะเออ นั่นนะครับไถเบาๆนี่หมุนไม่รู้กี่รอบนะขั้นตอนต่อไปก็ อ่าสับหน้านะครับตั้งระยะสับหน้าระยะสับหน้าเนี่ย คือเวลาใส่สับหน้าเนี่ย ระหว่างฟัน นะฟันที่ใบใหญ่สุดอะนะกับหน้าสัมผัสของสับหน้า ห่างกันสามมิลพอแล้วให้สามมิลพอสามมิลพอไม่ต้องเยอะ แล้วก็ให้มันขนานกับใบด้วยนะแค่นี้หลักการมีอยู่แค่นี้นะให้มันห่างกันสามมิลแล้วก็ขนานกับใบนะฮะเนี่ยนะคุณสังเกตนะมันจะขนานกันนะนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่โซ่ไม่ใช่เรื่องยากนะครับอ่ะเอาโซ่มาใส่นะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ข้อต่อฮะใช้ไอ้ตัวที่มัน อ่าอะไรนะที่มันใช้ตัวเดิมอ่ะเหมือนกับเป็นตัวตัดแล้วก็ตัวต่อในตัวก็คือโซ่เส้นเดิมอ่ะนะแล้วก็ตัดต่อเอานะไม่ได้ซื้อข้อต่อมาใส่แต่ประการใดนะครับอันนั้นสิ้นเปลืองแหมอันละไม่กี่สิบแล้วทีนี้สิ้นเปลืองโดนค่าดัดล้อเข้าไปหงายท้องไปแล้ว <laughs> เจ็บใจน่าดูเลยที่ครั้งแรกเลยนะซื้อมาแล้วล้อคดอะว่าไม่ได้ว่าไม่จริง ซื้อสดแบบว่าไงฮะ คือซื้อจาก จุดที่เขาลื้อจักรยานขายอะเออมันจะไม่มี service ใดๆทั้งสิ้นครับนะฮะแต่ว่าก็ได้ราคาแบบว่าอืม ดีอยู่เหมือนกัน แต่เสี่ยงเสี่ยงอันนี้เสี่ยงมากเลยวัดใจอ่ะเขาเรียกว่าไม่มีเหตุรับประกันใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าเราไปซื้อที่เขา service เรียบร้อยก็เป็นหน้าร้านขายอันนั้นอ่ะพร้อมปั่นไง จ่ายแล้วจบอันเนี้ย อันเนี้ยถือว่าไม่จบคือเนี่ยโดนเข้าเนื้อไปอีก อ่านะฮะหนึ่งม่วงอ่ะโดนเข้าเนื้อไปอีกเนี่ยแหละอ่าอ่านะฮะ อ่าเสร็จแล้วก็ ลองปั่นดูแล้วก็ขยับตีนผีดูซิมันขึ้นแล้วเป็นยังไงบ้างอ่านะฮะใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม ฉันว่าต้องตัดเพิ่มแล้วก็มั้ง <laughs> ต้องซัดอีกสักสองข้อแล้วมั้งเนี่ยรู้สึกจะหย่อนไปนิดหนึ่งแม่ วัดแล้วยังวัดแล้วเชียวอืมอืม สงสัย นะสงสัย ไหนดูซิขึ้นจานใหญ่เจอใหญ่แล้วเป็นยังไงอ่า โอ้โห นี่แต่ก็ใช้ได้นะ อืมเอาอย่างนี้ไปก่อนเดี๋ยวถ้ากระแทกเฟรมอ่ะ แล้วค่อยว่ากันแต่คิดว่าใช้ได้แล้วล่ะเออคิดว่าใช้ได้แล้วล่ะนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ตั้ง speed หลังนะฮะ แล้วก็ตั้ง speed หน้านะครับ แม่เกือบลืม เกือบลืมใส่สายใส่สายเกียร์เลยเออแล้วมันจะตั้งไงไม่ใส่สายเกียร์แหมลืมขั้นตอนไปได้ใส่สายเกียร์ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับ ใส่สายในเสร็จก็อย่าลืมใส่ปลอกสายด้วยเขาไม่มีใครลืมหรอก ไม่ <laughs> รู้จะพากอะไรอะมั้งเออก็ต้องใส่ปลอกสายทุกคนแหละนะฮะอ่ะวัดจะให้เรียบร้อยเอาขนาดไหน วัดดีๆนะตัดแล้วตัดเลยนะบอกก่อนนะตัดแล้วเป็นเศษเลยนะ <laughs> ตัดแล้วเป็นเศษเลยนะตัดพลาดอ่ะนะฮะ ตัดให้มันพอดีพอดีนะฮะเส้นหนึ่งก็ นี่อันนี้อันนี้สายถักเอออันนี้สายถักพอมีราคากับเขานิดๆอ่ะเออนะสำหรับผมมันมีราคาแล้วล่ะ <laughs> แล้วคนอื่นบอกเฮ้ยสายเด็กๆเขาเล่นกันเลยสำหรับผมนี่สายถักแค่นี้เอาแล้วผมถือว่าเจ๋งแล้วนะครับ ใส่สายอะไรเสร็จก็ล็อกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะ ไหนเรามาลองซิพอล็อกแล้วเนี่ย มันขยับเขยื้อนได้ดีไหมนะฮะมันลงล็อกมันได้ดีไหมนะครับ วิธีการตั้งเนี่ยผมว่าคุณเนี่ย รู้ๆกันอยู่แล้วแหละนะ <laughs> รู้ๆกันอยู่แล้วแหละไม่ต้องอธิบายเพิ่มหรืออ้าวเฮ้ยแต่ผมไม่รู้ มีเยอะเลยอื้อเลยนะฮะผมก็เรียนรู้จากข้างในนี้แหละนะเราก็มามาแชร์กันใช่ไหมฮะ มันไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอกนะฮะไม่ยากเย็นอะไรหรอกเชื่อผมอะมันไม่ใช่เรื่อง ไม่เหมือนสมัยผมเนี่ยสมัยผมเนี่ยไม่ไม่มีออนไลน์อะไรพวกเนี้ยถ้าเพื่อนคุณไม่บอกอ่ะคุณจะทำอะไรไม่ได้เลยนะต้องให้เพื่อนมาแนะนำอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องง้อใครนะฉันอยากรู้อะไรอ่ะพื้นฐานแบบว่าที่มันไม่ได้ยากเย็นอะไรนักอ่ะ รู้ได้ไม่ยากหรอกนะสมัยเนี้ยนะ เรียนรู้เดี๋ยวเดียวเองนะฮะมันไม่มีอะไรยุ่งยากอ่ะล็อกไซเรียบร้อยก็ได้เสร็จเสร็จเรื่องก็ได้ไปทำอย่างอื่นต่อไม่ใช่อะไรนะครับ อ่าก็ลองหมุนดูซิ เกียร์มันขึ้นลงอะไรได้ดีไหมอ่าของอย่างนี้ก็ต้องลองไปเรื่อยๆครับอ่าลองขยับขยักขยอกขยักติดขัดมาถ้ามันขึ้นยากอ่ะ ก็ปรับสายให้มันตึงขึ้นแค่นั้นเองครับนะฮะถ้ามันตกในตกนอกก็ไอ้น็อต high น็อต low นั่นแหละนะครับมันมันไม่มีอะไรยุ่งยากเมื่อก่อนผมเฮ้ยมันมันยุ่งยากอะพอทำไปทำมาเรื่อยๆนะครับไม่ยุ่งแล้ว <laughs> ไม่ยุ่งแล้วนะครับ อ่าเป็นไง ไปดูการเปลี่ยนเกียร์ครับโอ้โหเป็นไงอ่าอันนี้ warm ก่อนหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามอ่าทีนี้ไล่ขึ้นเลยนะฮะไล่ขึ้นเลยเป็นไง เร็วนะถือว่าขึ้นคือตอบสนองได้ดีครับหากเราตั้งอ่าเราตั้งให้มันถูกต้องเนี่ยมันจะตอบสนองได้ดีทั้งหน้าและหลังนะครับจริงนะฮะนะฮะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่มันมียี่ห้อสักหน่อยไม่ต้องแพงหรอกเอาที่มันแบบชื่อเสียงเนี้ยฉันเชื่อใจได้เนี่ย บวกกับการตั้งให้มันได้มาตรฐานเนี่ยรับรองครับ ขึ้นลงไวอ่ะนะขึ้นลงไวอันนี้ถ้าเป็นสับมือเราเร็วกว่านี้นี่สับถังมันก็ต้องเอื้อมมามันก็จะช้าหน่อยนะฮะอันมันมันเป็นเขาแบบว่าคลาสสิกนิดนึงนะฮะเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงแบบ มันอะไรขนาดนั้นวันเนี้ย <laughs> คุยแล้วหน่อยคุยแล้วหน่อยเออคุยแล้วหน่อยนะครับ ที่เหลือก็น่าจะพันแฮนด์ให้เรียบร้อยแล้วก็ไปลองรถกัน อ้าวก่อนปั่นก็ต้องเช็คศูนย์หน้าหลังซะให้เรียบร้อยก่อนแม่นะฮะก่อนปั่นนะครับ ศูนย์หน้าหลังเนี่ยเราก็ดูว่าอืมล้อหน้าล้อหลังตรงกันไหมนะครับ แล้วก็ดูหางหลังด้วยอ่าว่า ล้อเนี่ย มัน balance ซ้ายขวาเนี่ย ดีไหมสังเกตรูตรงนี้ก็ได้เนี่ยรูตรงไอ้ตรงกลางเนี่ย ว่ามันอยู่ตรงกลางไหมนะฮะว่ามันอยู่ตรงกลางของยางเลยไหมนะฮะซ้ายขวาเนี่ย นิดๆหน่อยๆได้ครับเพราะว่าคันนี้ออกแบบให้ ฝั่งซ้ายอ่ะ นะครับ มีระยะห่างมากกว่าฝั่งขวาสักนิดหนึ่งตรงนั้นไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าแล้วแต่เขาจะดีไซน์อ่ะแต่คันนี้เอารูตรงนั้นอ่ะ มันอยู่ตรงกลางหน้าก็เหมือนกันฮะไอ้รูที่ใส่เบรกอ่ะรูที่สามารถใส่เบรกได้อ่ะ มันอยู่กึ่งกลางล้อมานะฮะแล้วก็ริมซ้ายถ้าอยู่กึ่งกลางล้อริมซ้ายขวามันเนี่ยริมซ้ายขวามันได้อยู่แล้วล่ะ <laughs> ริมซ้ายขวามันได้อยู่แล้วถ้ามันอยู่กึ่งกลางล้อนะ
อ๋อพี่ รู้ว่าพี่ต้องพูดว่าอะไรไงเดี๋ยวเวลาพี่อัดอะ พูดคำเนี้ยมันจะพอดีเวลา
อืม นะครับ นะครับอ่ะ ที่เหลือก็ต้องไปปั่นกันแล้วล่ะประกอบเสร็จมาลองปั่นกันดูนะครับแม่พอขึ้นคอมน้ำหนักเขาเยอะเนี่ยรถมันจะ อารมณ์ของรถที่มีน้ำหนักกับรถเบาเนี่ยมันจะต่างกันนะมันดีคนละอย่างนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยรถหนักจะแย่ไม่ใช่นะรถเบาจะดีกว่าไม่ใช่นะ มัน มันมีความรู้สึกว่า รถหนักอ่ะมันจะได้แรงเฉื่อยที่ดีกว่าครับนะแต่ว่าเวลาออกตัวสู้รถเบาไม่ได้หรอก นะฮะรถเบาอ่ะออกตัวยังไงก็ได้เปรียบนะครับเอออันนี้ปล่อยมือแป๊บนึงต้องรีบจับเนี่ยไม่ได้มีการไม่คือศูนย์ไม่ได้เสียหรอกความเร็วมันน้อยต้องลองอีกทีนึงขอเพิ่มความเร็วอีกนิดนึงนะฮะพอดีฝนเพิ่งตกใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวล้อเปื้อนอ่ะขี้เกียจเช็ด <laughs> ขี้เกียจเช็ดเฮ้ยถึงเป็นมือสองฉันก็ขี้เกียจเช็ดนะอ่าต้องดูแลกับเขาอยู่เหมือนกันนะอ่ะด้วยความเร็วพอสมควรเป็นไงนิ่งเลยทีนี้นิ่งเลยทีนี้โอ้อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้นะครับ สรุปคันนี้ ได้มาเนี่ย ที่ว่าผิดสเปคก็คือล้อมันคดสักนิดหนึ่งนะอ่ะไม่ว่ากันมันต้องมีพลาดบ้างล้อคดไม่ว่าใหญ่เฟรมคดก็บอก <laughs> นะล้อคดยังพอจะดัดได้อะไรได้ทุบทุบตีตีเขาหน่อยครับเดี๋ยวมันก็กลับมาได้นะถ้าเฟรมคดเนี่ย น่าจะดัดไม่คุ้มอะนะถ้ามันนิดหน่อยอะพอไหวแล้วคดเยอะๆเนี่ยนะครับเนี่ยผมจะให้ดู เนี่ย ได้มาเนี่ย โอ้โห ตะเกียบก็คด นะ หางหลังก็คด โอ้ยชีช้ำอันนี้ก็ Bridgestone นะครับ Bridgestone นะฮะแม่ชีช้ำกระหล่ำปีอะไรเนี้ยเนี่ยเห็นไหม ไปดัดก็ไม่คุ้มจะโยนทิ้งก็เสียดายเก็บไว้ให้บาดใจนี่นะฮะเนี่ยคือเราเล่นของมือสองเนี่ย มันก็มีสองแบบครับหนึ่งคุณซื้อกับร้านค้าเนี่ยนะคุณซื้อกับร้านค้าเนี่ยนะครับมัน อ่าถ้าซื้อร้านค้า มันก็อาจจะราคาแพงกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ แต่เชื่อเหอะพร้อมปั่น มันจบนะฮะแต่ถ้าคุณ ซื้อแล้วมาประกอบเองเนี่ย ก็มีโอกาสพลาด ไม่ได้คิดว่าจะสนุกกับมันแบบถึงขนาดอย่างผมอ่ะอ่าเรียกว่าไปวัดจงวัดใจอ่ะซื้อกับร้านค้าคุ้มกว่านะอ่าซื้อกับร้านค้าคุ้มกว่าแล้วก็ มันจบแล้วมันเคลมได้ผมเคยซื้อกับร้านค้า ล้อมีปัญหา เขาเคลมให้ผมเลยนะเขาเคลมให้ผมเลยนะส่งล้อมาให้เลยนะอ่าอย่างเงี้ยหรือว่าพี่เอาเงินก้อนนี้แล้วไปซื้อใหม่เออคือมีหนทางแก้ไขอ่ะซื้อร้านค้านะแต่ว่าร้านค้าไปเลือกเอาเองนะผมไม่บอกร้านไหนนะเลือกเอาเองนะร้านดีๆมีเยอะฮะนะที่ผมสัมผัสแล้วก็ใช้ได้ครับเนี่ยอย่างที่ผมเล่าอ่ะถือว่าเขาใช้ได้นะนะผมก็เลยอ่ะไปหาตามที่ว่า ดิบๆเลยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีคำว่า service อะไรมาให้เลยนะฮะไม่มี service อะไรมาให้แกทำของแกเองนะอ่ามีปัญญาทำก็ทำไปแต่ว่าราคาก็กันเองหน่อยนะก็ จะได้แบบดิบๆมาเงี้ยนะแล้วเราก็มาแก้ไขของเราเอาเองนะครับ อีกอย่างหนึ่ง ประกอบเองเนี่ยอะไรทุกชิ้น นะอะไรทุกชิ้นคุณเสกได้หมดอ่ะฉันอยากได้มือเบรกแบบนี้แฮนด์แบบนี้อ่าเนี่ยเนี่ยคันนี้ที่ผมที่ผมซื้อเฟรมเนี้ยผมซื้อเพราะไอ้เบรกตัวเนี้ยผมผมยังไม่เคยใช้มันไง อ่าเบรกกับเบรกดึงอ่ะผีเสื้อดึงอ่ะก็เลยเนี่ยชอบแล้วก็ยี่ห้อนี้ฉันชอบอ่ายี่ห้อนี้ฉันชอบเบรกอย่างเงี้ยไม่เคยมีเออก็สวยดีอีกแบบหนึ่งนะอันนี้ก็เป็น จะเป็น chromoly ทั้งหมดนะครับนะฮะอันนี้ chromoly ทั้งคันอ่ะน้ำหนักสิบสองกิโลครึ่ง นะเป็นเสือหมอบที่หนักที่สุดในบ้านผมแล้วแต่ว่าดูแล้วก็มั่นคงดีนะสิบสองกิโลครึ่งเออสิบสองกิโลครึ่งนะฮะอะไรที่ใส่ก็ ก็ใช้ได้ครับนะเนี่ย ตามที่ฉันชอบอ่ะอ่ะคุณประกอบเองเนี่ยคุณจะใส่สับไอตัวสับถังอ่ะของอะไรก็แล้วแต่คุณ stem แฮนด์เบรกก็แล้วแต่คุณล้อเอาแล้วแต่คุณนะจานปั่นบันไดเอาก็แล้วแต่คุณนะตีนผีสับหน้าอะไรแล้วแต่คุณอ่ะอันเนี้ยบอกตรงรุ่นหน่อยอันนี้อ่า บอกเป็นของ Roadman เองเลยนะฮะบอกเป็นของ Roadman แล้วก็อ่าหลังอานก็ได้ซาเก้ติดรถมาก็เรียกว่า ไม่ได้เลิศหรูอะไรหรอกครับอะไรมันอะ แต่มันก็มีสกุลลุนชาติของมันอยู่ <laughs> มันมีสกุลลุนชาติของมันอยู่เออก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะอ่ะจอดรถไม่มีนิสัยไม่ดีฮะจอดรถอย่างผมเนี่ย เกียร์ไม่ว่างนะฮะเกียร์ไม่ว่างนะฮะอืมจอดรถอย่างนี้ใช้ได้ที่ไหนเสียชื่อหมดจอดรถอย่างนี้นะฮะจอดรถเนี่ย เล็กลงให้เล็กให้หมดครับนะฮะเวลาจอดรถแนะนำนี่อ่าหลายคนคงทราบแล้วฮะนะแต่ว่า บางคนไม่ทราบ ลงเฟืองหน้าเล็กสุดเฟืองหลังเล็กสุดครับเพื่ออะไรฮะ ยืดอายุสปริงของสับหน้า ตีนผีอ่าเวลาเขาคุณอยู่เฟืองใหญ่อะเขายืดแบบเหมือนกับฉันง้างบัตรอยู่ตลอดเวลานะแต่พอคุณลงจากเล็กผ่อนคลายทำให้อายุการใช้งานยาวขึ้นนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่โกดังอ่ะมันอยู่ไม่รู้กี่ปี <laughs> นะค้างแบบค้างอยู่ฉันค้างอยู่เกียร์เกียร์สูงอ่ะ แสดงว่าอะไหล่เขาดีนะของที่มาจากทางนั้นอ่ะ นะแสดงว่าอะไหล่ยี่ห้อดีๆเนี่ย โคตรทนเลยคุณ <laughs> โคตรทนเลยนะก็อยู่ประมาณนี้สำหรับอ่า Bridgestone Roadman นะฮะนะคันนี้น่าจะผลิตแถวแถวอะไรถ้า ถ้าจำไม่ผิดมันปีแปดหนึ่งอ่ะเออมันปีแปดหนึ่งอ่ะนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะปีแปดหนึ่งแต่คันนี้ ก็เก่าอยู่เหมือนกันนะ ข้างในก็มีสนิมบางๆเนี่ยเนี่ยถ้าผมส่องเข้าไปเนี่ยมีแอบสนิมบางมีแอบสนิมบางๆแต่ว่าไม่มีผุพองแสดงว่าไม่ผุจัดนะผมก็พยายามหากระดาษทรายผูกไม้ล้วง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 อะไรของผมอ่ะก็ออกไม่หมดหรอกนะแต่ว่า ให้ ให้มันได้มากที่สุดอ่ะเออให้มันได้มากที่สุดนะก็ฉีดโซเนกไล่ไปก่อนที่มาประกอบอ่ะ โซเนกฉีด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 เข้าไปฉีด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 นะให้ไหลออกมานี่เป็นสีสนิมเลยเออนะฮะแล้วก็เอาน้ำไล่ก็ทำให้ดีที่สุดแต่เชื่อเถอะไม่หมดหรอก <laughs> ไม่หมดหรอกไม่หมดหรอกไม่หมดหรอกนะอ่ะสร้างมันก็อย่างน้อยมันก็ พิสูจน์ตัวเองมาตั้งแต่ปีแปดหนึ่งอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยถ้าฉันไม่ทนจริงฉันอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะอ่ะเนี่ยยังอยู่อย่างนี้อยู่เลยเนี่ยนะมีขอบมีสนิมเล็กๆน้อยๆของเขาทนจริงนะฮะกับราคาที่ไม่เกินเอื้อมนะไม่เกินเอื้อมของผมเนี่ยผมตั้งไว้เลยไม่ว่ารถอะไรของผมก็แล้วแต่ผมตั้งไว้หนึ่งหมื่น อย่าเกินนี้นะอ่าอย่าเกินนี้นะอ่าผมคิดไงงบต่อหนึ่งคันต้องไม่เกินนี้นะแกจะใส่อะไรเรื่องแกแกมีเท่านี้อ่าตั้งธงไว้นี่คือธงของผมบางคนก็เกินนั้นใช่ป่ะเออบางคนก็เกินนั้นบางคนว่า สามสี่พันก็ออกกำลังกายได้แล้วไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดนะฮะถูกครับสองพันกว่าก็ออกกำลังกายได้ครับพันกว่าก็ออกกำลังกายได้ครับออกได้หมดแหละอย่าเป็นเงื่อนไขต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีเงื่อนไขหรอกครับออกคือออกไม่ออกก็คือไม่ออกนะแต่ว่าอันนี้ผมสนุกกับมันก็คือ ทุกคันต้องไม่เกินหนึ่งหมื่นอ่านี่คือส่วนตัวผมนะทุกคันไม่เกินหนึ่งหมื่นนะฮะก็คันนี้ ก็ เออเออนะฮะแม่เจ็บใจค่าว่าไม่ได้นะไอ้ค่าดัดล้อเนี่ยเอ้ยเสียเชิงเลยโดนดัดล้อไปอืมสี่ร้อยห้าสิบแม่นะฮะแต่ก็ถือว่าใช้ได้ฮะคันนี้ถูกใจอยู่เหมือนกันนะฮะอ่าถ้าคนรัก Bridgestone เนี่ยจะรู้เลยว่าอืมนะฮะวินเทจเนี่ยเขาเนี่ย อยู่อันดับต้นๆแต่ยี่ห้ออื่นก็ต้นๆเหมือนกันนะ Panasonic เอย Miata เอยอะไรเงี้ยมีอีกหลายยี่ห้อเนาะมีหลายยี่ห้อฟูจิก็ใช่ <laughs> นะฮะมีหลายยี่ห้อแต่ว่าขาใครขามันอ่ะเออขาไอไอเรามันขานี้ไง <laughs> เรามันขานี้ไงเออนะฮะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผม